คดีน้องชมพู่หนุ่มกรรชัยชี้แจง ปมพบเส้นผม น้องชมพู่ เผยหลักฐานตำรวจไม่ใช่อย่างที่เรารู้ คุณหนุ่มกรรชัยอธิบายถึงประเด็นเจอเส้นผมของน้องชมพู่ถูกตัดในรถของลุงพล ตำรวจมีวิธีการตรวจสอบทางวิทยาศาสตร์จนทราบได้ เผยหลักฐานข้อมูลตำรวจที่ไม่มีใครรู้ เห็นแล้วจะอึ้งรอดูในศาล หนุ่มกรรชัยกล่าวในรายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์ ถึงข่าวใหญ่กรณีของลุงพล นอกจากพูดเรื่องของคดีและข้อวิพากษ์วิจารณ์ ถึงการตั้งข้อหา 3 ข้อหาคือการพรากเด็กอายุไม่เกิน 15 ปีไปเสียจากบิดามารดา โดยปราศจากเหตุอันสมควร ทอดทิ้งเด็กอายุไม่เกิน 9 ปี เพื่อให้เด็กนั้นพ้นไปเสียจากตน โดยประการที่ทำให้เด็กนั้นปราศจากผู้ดูแล เป็นเหตุให้เด็กถึงแก่ความตาย และกระทำการใดๆ แก่ศพหรือสภาพแวดล้อมในบริเวณที่พบศพ ก่อนการชันสูตรพลิกศพเสร็จสิ้น ในประการที่น่าจะทำให้การชันสูตรพลิกศพหรือผลทางคดีเปลี่ยนแปลงไป รวมทั้งที่ป้าแต๋นหรือทนายตั้มออกมา โต้ถึงเรื่องของเส้นผมในรถลุงพลว่า เจอเส้นผมน้องชมพู่เป็นเรื่องปกตินั้น หนุ่มกรรชัยอธิบายว่าตำรวจมีวิธีทางวิทยาศาสตร์ตรวจสอบ โดยพบ ผมที่ถูกตัดจากศีรษะของน้องชมพู่ไปตกอยู่ในรถของลุงพล เขาตรวจสอบโดยใช้แสงซินโคตรอน ว่าผมที่เจอในรถต่อกับผมที่หัวน้องชมพู่ได้ พิสูจน์ว่า วัตถุนั้นเป็นชิ้นเดียวกันหรือเปล่า มันตรวจสอบได้หมด ตำรวจถึงได้มั่นใจว่า ผมที่ตัดจากหัวน้องมา 36 เส้น 1 หรือ 2 ในนั้น ไปอยู่ในรถลุงพล คือ 1 ในหลักฐาน ส่วนเส้นผมหรือเส้นขนอีก 3 เส้นที่พบ ที่ตัวน้องชมพู่ เจอผมที่ขาดไปแล้ว ไม่มีรากผมก็ไปตรวจด้วยวิธีไมโทคอนเดรีย DNA ฝั่งแม่น้องชมพู่และเจอว่าเป็นใครซึ่งก็เชื่อมโยงไปถึงลุงพลได้ หนุ่มกรรชัยยังกล่าวต่ออีกว่า ฟังข่าวแล้วก็เป็นกำลังใจให้ทั้งสองฝั่ง ฝั่งลุงพลก็มีโอกาสสู้ได้เพราะศาลยังไม่ได้ตัดสินก็ยังเป็นผู้บริสุทธิ์ แต่ทางตำรวจก็ยังต้องทำงานหนัก ทนายตั้มก็บอกว่ารู้แนวทางในการต่อสู้เตรียมไว้หมดแล้ว แต่อีกมุมหนึ่งถ้าวิเคราะห์กันตรงๆเรื่องนี้ก็ปีกว่าแล้ว ความเห็นส่วนตัวถ้าตำรวจจะจับแพะ 3-4 เดือนคงจับไปแล้ว แต่เรื่องนี้สังคมโจษจันกัน ถ้าตำรวจทำเรื่องนี้ออกมาผิดพลาด ก็อายตำรวจคงไม่ยอม ผมเชื่อแบบนั้นตำรวจไม่ยอมอาย แน่กับเรื่องแบบนี้ในคดีนี้ เพราะสิ่งที่เรารู้ๆกันมาไม่ว่าจะหลักฐานหรืออะไร มันแค่ 20% อีก 80% ที่ตำรวจเขาไม่ได้เปิดเผยออกมา มันอยู่ในสำนวนแล้ว เราไปดูกันในศาล เขาบอกว่าเห็นแล้วจะอึ้งว่ามันคืออะไร ไม่ใช่อย่างที่เรารู้ ทนายรู้ หรือใครรู้ เขาบอกมีอะไรมากกว่านั้นเยอะ สิ่งที่ตำรวจเขาเตรียมไว้ ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่ ชาวบ้าน บูมน้อย ยูทูบเบอร์ แฉตัวตนลุงพลไม่ดีอย่างที่คิด กรณีนายชัยพลวิภา ลุงของน้องชมพู่ อายุ 44 ปี ถูกออกหมายจับ 3 ข้อหา ซึ่งเกี่ยวข้องกับคดีของน้องชมพู่วัย 3 ขวบ เมื่อ 11 พฤษภาคม 63 บนเขาภูเหล็กไฟ หลังจากนั้นทนายตั้มได้พาลุงพลเข้ามอบตัวที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ และถูกคุมตัวไปลงบันทึกประจำวันที่สน.ปทุมวัน ก่อนจะส่งตัวให้พนักงานสอบสวน สภ.กกตูม ซึ่งศาลอนุญาตให้ประกันตัวด้วยหลักทรัพย์ 180,000 บาท ตามที่เสนอข่าวไปแล้วนั้น นางสาวเมนามสมมุติ ชาวบ้านกกอกเปิดเผยว่า ย้อนกลับไปในอดีต ช่วงก่อนที่น้องชมพู่จะหายตัวไปประมาณ 7 เดือน มีเหตุการณ์เกิดขึ้น ที่บ้านของตาชาญ ในวงพูดคุยมีผู้ใหญ่นิ่มเป็นสักขีพยาน และนั่งพูดคุยด้วย เพราะทุกคนพูดถึงการแก้ปัญหา การทำธุรกิจด้วง แต่เมื่อมีการพูดคุยไปสักระยะหนึ่ง พบว่าลุงพลเกิดอารมณ์ฉุนเฉียว ยกโต๊ะกลม กลางวงพลิกคว่ำไปโดนนิ้วเท้าของน้าแต่ จนได้รับบาดเจ็บ และในการพูดคุยนั้น คนที่ส่งเสียงดังมากที่สุดก็คือลุงพล ส่วนคนอื่นเงียบ ไม่โต้เถียงอะไร ส่วนพฤติกรรมของลุงพลที่ชาวบ้านมักพบเห็นคือ ลุงพลเป็นคนไม่รักเด็กมากขนาดนั้น เพราะเด็กในหมู่บ้านเข้าใกล้หรือไปยุ่ง เจ้าตัวก็ไม่ได้สนใจหรือทักทายหยอกล้อกับเด็ก ยกเว้นน้องชมพู่เพียงคนเดียวที่ลุงพลจะอุ้ม ตนจึงมองว่าเป็นเด็กเพียงคนเดียวในหมู่บ้านที่ลุงพลเล่นด้วย อีกทั้งลุงพลเป็นคนที่ไม่ชอบใครที่ส่งเสียงดัง โดยเฉพาะในหมู่บ้านหลายครั้งที่มีคนจัดงานวันเกิด ลุงพลก็ออกมาโวยวายด้วยความไม่พอใจ เพราะเปิดเครื่องขยายเสียง จนทำให้กินไม่ได้นอนไม่หลับ บูมน้อย101ยูทูบเบอร์เปิดเผยว่า หลังจากที่ตนได้ทราบข่าวว่าลุงพลได้รับการประกันตัว ตนก็รู้สึกเป็นกังวลมากๆ รู้สึกเป็นห่วงพ่อแม่น้องชมพู่ป้าถอน พระอาจารย์บุญมาพ่อแบม และพยานคนอื่นๆ เกรงว่าจะได้รับอันตรายเพราะลุงพลเป็นคนที่อารมณ์รุนแรง เมื่อโกรธแล้วจะเงียบตาแดงและกัดฟัน จะไม่มีใครกล้า ไปยุ่งเกี่ยวกับเขา ที่ผ่านมา ตนเคยไปถ่ายทำช่อง YouTube ที่บ้านลุงพล ก็เคยเห็นลุงพลโมโห ด่าอุบวิริยะ แม้ตนจะอยู่ในกระท่อมห่างจากบ้านลุงพลกว่า100 เมตร ตนก็ยังได้ยินเสียงของเขา อย่างไรก็ตาม ตนสังเกตว่าพฤติกรรมของลุงพล ทั้งทำร้ายนักข่าว และไลฟ์สด ท้าต่อยกับตนนั้น ทำให้เชื่อว่าลุงพลเป็นคนอารมณ์รุนแรงมากๆ คดีน้องชมพู่ อาจารย์ปรเมศวร์ยืนยัน ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติแถลงเอง ไม่มีจับแพะ ออกโรงปรามทนายตั้ม ถึงขั้น ลั่นให้ฟันคอ จากทางรายการโหนกระแส คุณหนุ่มกรรชัยนั้นได้สัมภาษณ์อาจารย์ปรเมศวร์อินทรชุมนุม อธิบดีอัยการ สำนักงานคดีอาญา ธนบุรีในมุมของข้อกฎหมาย คำถามจากคุณหนุ่มกรรชัยที่น่าสนใจมีดังนี้ครับ เรื่องนี้มีโอกาสเป็นแพะบ้างไหม อาจารย์ปรเมศวร์ตอบว่าไม่ครับ ถ้าผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติมานั่งแถลงเอง ไม่มีการจับแพะหรอก คดีผอ.ก๊อฟ ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติแถลงเอง 8 ศพที่กระบี่ พังงา ผบตร.ก็แถลงเอง คำถามถัดมา จะบอกว่า ถ้าเรื่องนี้พลิกโผขึ้นมา ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติจะเสียหน้าใช่ไหม อาจารย์ปรเมศวร์ตอบว่าเสียสิครับ ท่านแถลงในมุมท่านนะ ว่าทำเท่าที่พยานหลักฐานปรากฏ ส่วนจะลงโทษได้หรือไม่ ก็เป็นอีกเรื่อง แต่ท่านทำเต็มที่ การตายของน้องชมพู่ไม่มีใครทราบสาเหตุ ไม่มีใครบอกได้ ร่องรอยการถูกทำร้ายไม่มี คำถามถัดมา หมอบอกว่าขาดน้ำขาดอาหารเสียชีวิตใช่ไหม อาจารย์ปรเมศวร์ตอบว่า นี่แหละคือประเด็นการทอดทิ้งเด็ก ทิ้งไว้จนเด็กไม่มีกิน รูปคดีที่วาง ทนายตั้มฟังเลยน้องรัก เหมือนกัน ฟังให้ดีอย่าเที่ยวไปแถลงมั่วซั่ว เป็นทนายต้องสุขุมกว่านี้ เขาเข้าใจโจทย์เพียงครึ่งเดียว แน่นอนต้องมีพยานที่เห็นว่ามีการพาไป แต่ถ้าจำได้ ตำรวจสอบพยานครึ่งร้อย ทั้งหมู่บ้านถามว่าเรารู้ไหม เขาพูดอะไร เราไม่รู้ ตำรวจไม่บอก มันต้องมีใครเห็นสักคน คำถามถัดมา ตอนแรกเขาบอก ไม่มีคนเห็น อาจารย์บอกว่าต้องมีคนเห็นใช่ไหม อาจารย์ปรเมศวร์ตอบว่า ต้องมี ไม่งั้นน่ะ ตั้งข้อหาพรากไม่ได้ คำถามถัดมา อาจารย์ยืนยันอย่างนั้นเลยเหรอ อาจารย์ปรเมศวร์ตอบว่า มันเริ่มต้นด้วยข้อหาพราก ต้องมีคนเห็น คนอาจเห็นทั้งหมดหรือบางส่วน แวดล้อมกรณีประกอบกัน หลายตอนเข้าด้วยกัน เช่นคนนี้เห็นหลังแวบๆ คนนั้นเห็นตอนนั้น ต้องมีเชื่อผมสิ ความคืบหน้าของคดีน้องชมพู่ ทีมข่าวได้เดินทางไปพูดคุยกับหมอพรทิพย์เปิดเผยว่าตนไม่รู้ว่าทนายสมเกียรติเป็นคนฟังบทสัมภาษณ์ด้วยตัวเองหรือไม่ เพราะตนได้พูดไว้ว่าเครื่องมือซินโคตรอนเป็นเทคโนโลยีที่สูงมาก สามารถพิสูจน์ได้ในอนูเล็กๆ แต่ปกติ จะไม่ใช้พิสูจน์เอกลักษณ์บุคคล ยกเว้นว่าเจ้าของเส้นผมมีความพิเศษเช่น กินยาประจำตัวหรือทำสีผม โดยกระบวนการพิสูจน์เอกลักษณ์บุคคล ว่าเป็นของใครจะใช้แค่2วิธีคือตรวจ DNA และตรวจลายพิมพ์นิ้วมือ เพราะฉะนั้น หากอยากรู้ว่าเส้นผมเป็นของใครต้องใช้วิธีตรวจ DNA แต่เส้นผมและเส้นขนที่เป็นหลักฐานในคดีน้องชมพู่คาดว่าเป็นเส้นที่ร่วงจึงไม่มีราก ที่จะตรวจหา DNA อย่างไรก็ตาม ตน ไม่เคยบอกว่าเครื่องมือดังกล่าวไม่น่าเชื่อถือ เพราะเครื่องมือนี้ ความเป็นจริงเป็นไฮเทคโนโลยีมากๆ แต่การใช้พิสูจน์เอกลักษณ์บุคคลหรือใช้ตรวจเส้นผม ว่าคือเส้นเดียวกัน ไม่เคยมีคดีใดในประเทศไทยปรากฏมาก่อนว่าใช้เครื่องมือดังกล่าว ในส่วนของคดีน้องชมพู่ ตนขอไม่พูดถึงว่าทำไมตำรวจถึงใช้เครื่องมือดังกล่าว และใช้ตรวจสอบอะไร เพราะตนไม่อยากเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับคดี แต่ตนขอฝากไปถึงทนายความของลุงพล ให้ไปหาผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับเทคโนโลยีนี้ เพื่อจะได้วิเคราะห์เรื่องดังกล่าวอย่างละเอียด กรณีตำรวจที่รับผิดชอบคดีน้องชมพู่ รวบรวมพยานหลักฐานทั้งหมด 16 ชิ้น ได้จากที่เกิดเหตุ โดยหนึ่งในหลักฐานสำคัญคือเส้นผมทั้งหมด 36 เส้น ความยาวประมาณ 1 เซนติเมตร ซึ่งตรวจพบ DNA ของน้องชมพู่ และเส้นขนไร้ราก 3 เส้น จากนั้นจึงนำไปตรวจด้วยเทคโนโลยีแสงซินโคตรอนที่มีความละเอียดระดับนาโนเมตร เพราะเป็นหนึ่งในวิธี การคลี่คลายคดีอาชญากรรมหลายๆคดี